ท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนทั่วไปและก็เกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะนำพาไปสู่กระบวนการประชุมวาระสำคัญของปีนี้นั่นคือการประชุมเตรียมความพร้อมที่จะเปิดหีบอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเฉพาะวันนี้บรรดาตัวแทนหรือจะเป็นผู้ประกอบการโรงงานทั้งหมด ห้าสิบแปด โรงงานทั่วประเทศเราจะเดินทางมาประชุมพร้อมกันบรรยากาศและเรื่องราวประเด็นต่างๆที่น่าสนใจอย่าพลาดเราจะไปติดตามรายละเอียดครับ
วันนี้เป็นฝ่ายโรงงานที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการจัดหาวัตถุดิบก็คือก็คือฝ่ายอ้อยนะที่เรารู้จักกันก็คือการเตรียมวัตถุดิบเพราะว่า จะมีการเปิดหีบอ้อยในเร็วๆนี้นะครับซึ่งเป็นฤดูหีบใหม่ก็คือ หกแปด หกเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งคาดว่าจะอยู่ประมาณเดือนธันวานี้ดังนั้นก็จะมานั่งคุยกันนะฮะจากทุกโรงงานในประเทศห้าสิบเก้าโรงนั้นมานั่งคุยกันเพื่อเตรียมความพร้อมมานั่งทำความเข้าใจร่วมกันนะครับเพราะคนที่มาเล่าให้เราฟังวันนี้ก็จะมีจากหน่วยงานของภาครัฐเองคือสำนักงาน อ้อยและน้ำตาลทรายนะครับของกระทรวงอุตสาหกรรมพูดถึงเรื่องการเตรียม จะจัดการยังไงเพื่อให้อ้อยมีคุณภาพนะครับไม่ให้มีการเผาไม่ให้เป็นนโยบายของภาครัฐต่างๆเป็นยังไงมีคนพูดถึงเรื่อง วันและกติกาในการเปิดหีบนะครับใหม่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกว่าๆสองเดือนข้างหน้านี้พูดมาพูดถึงเรื่องของราคาน้ำตาลอ้อยนะครับว่าราคาน้ำตาลและอ้อยจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าราคาน้ำตาลในตลาดโลกวันนี้มันก็จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับราคาอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เซนต์ต่อปอนด์ซึ่งก็คิดย้อนกลับมาเป็นราคาอ้อยก็ค่อนข้างต่ำยังไม่พอนะครับโมลาดซึ่งเป็น by-product ก็ต่ำอะไรก็มีปัญหาเยอะนะโรคใบขาวอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งซึ่งค่อนข้างเป็นบทที่ท้าทายของพวกเรามากนะครับรวมทั้งเรื่องของสถานการณ์โลกที่ที่เขาเรียกว่า demand ของการใช้น้ำตาลในโลกก็ลดลงโอกาสทางการตลาดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นักการกีดกันทางการค้าก็เยอะจากสหรัฐอเมริกาให้โควต้าเราน้อยบ้างหรือ อี ยู ก็ให้โควต้าเราน้อยแถมไม่พอยังเราโดนเขาเรียกว่า ภาษีพิเศษนะครับเรียกว่า anti dumping จากเวียดนามอีกต่างหากการปิดชายแดนของเขมรกัมพูชาทำให้เราไม่สามารถส่งน้ำตาลไปค่อนข้างได้เยอะอะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีผลทางด้านทางด้านอุปสงค์หรือ demand นะครับและอุปทานมันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมฝนแล้งโรคใบขาวซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ก็ก็จะทำให้ ให้ เรียกว่าอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลวันปีนี้ก็ค่อนข้างท้าทายแต่เราจะมาทำความเข้าใจร่วมกันว่าเฮ้ยเราจะจัดการยังไงอย่างน้อยฝ่ายที่มานั่งคุยนี่คือฝ่ายอ้อยเนี่ย ของโรงงานเนี่ยจะเตรียมวัตถุดิบให้ให้หนึ่งให้มันให้มีความพร้อมยังไงความว่าพร้อมนี่หมายถึงคือคือทั้งดีด้วยนะครับทั้งดี และก็เพียงพอ ก็ส่งกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับทั้งทั้งชาวไร่ทั้งทั้งโรงงานด้วยเพราะว่าเวลาที่ราคาน้ำตาลไม่ดีนะครับก็เจ็บปวดทั้งโรงงานเจ็บปวดทั้งชาวไร่อ้อยและแม้กระทั่ง มีผลต่อรายได้ของทั้งระบบของพวกเราด้วยนะครับผมหวังว่าผมขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกคนฝ่ายอ้อยฝ่ายจัดหาวัตถุดิบของโรงงานทุกคนนะครับว่าเราจะผ่านไปได้เหมือนที่เราเคยผ่านทุกปีนะครับซึ่งทางผู้บริหารของโรงงานทุกท่านนะครับรวมทั้งฝ่ายสมาคมชาวไร่อ้อยก็ร่วมกับหน่วยงานของรัฐก็พยายามที่จะทำให้ ทุกอย่างก็อยู่ในสภาวะที่พวกเราไปด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้แล้วก็สามารถที่จะทำให้อ้อยและอุตสาหกรรมน้ำตาลของเราในภาพรวมนั้นเดินต่อไปไอ้เติบโตเหมือนที่เราเคยเป็นมา สี่สิบ ปีและเราจะอยู่ตรงนี้อยู่ยั่งยืนและเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆครับ เข้าใจว่าปีนี้ก็คงเป็นปีที่ราคาน้ำตาลต่ำมากนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทก็แข็ง แล้วก็ปริมาณการผลิตอ้อยก็อาจจะไม่เยอะเหมือนที่เราเคยคาดไว้นะครับแต่ก็ไม่ได้น้อยจนจนจนน่าเกลียดนะครับไอ้ตรงนี้มันอาจจะทำให้ราคาอ้อยที่ ที่เกษตรกรทุกท่านทราบดีนะครับก็ค่อนข้างน้อย นั้นผมคิดว่าวันนี้หน่วยงานของรัฐก็ พวกเราคุยกันว่าจะจะจะทำอย่างไรให้ให้มีรายได้เพิ่มของทั้งระบบนะครับแล้วก็มอบก็เอาทั้งหมดให้กับโรงงานให้กับชาวไร่อ้อยอย่างไรบ้างก็เคยมีก็คุยกันนะครับผมขออนุญาต เอาคร่าวๆแล้วกันว่าทางฝ่ายโรงงานเองก็พยายามหาทางว่าจะเพิ่มระบบอย่างไรแล้วเอาเงินที่เพิ่มจากระบบนี้จะเข้าทั้งหมดเนี่ยให้ให้กับช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยอย่างไรบ้าง ในขณะเดียวกันก็ก็จะเป็นการช่วยให้ชาวไร่อ้อยเนี่ยมีกำลังใจในการทำอ้อยที่มีคุณภาพที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยอ้อยถ้าไม่มีคุณภาพที่ดีมันก็จะส่งผลต่อต่อ ต่อรายได้ของระบบและรายได้ระบบเนี่ยมันก็จะมีผลต่อราคาอ้อยนะครับนอกจากนี้หน่วยงานของรัฐก็ก็กำลังคุยกับกับกับทีมชาวชาวไร่อ้อยกับโรงงานแล้วก็กับ กับหน่วยงานก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมคือกนอนะครับขอโทษถ้ากกนก็คือคณะกรรมการอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาล เนี่ยก็ก็ก็คุยกันก็ผมเข้าใจว่าหน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีใหม่ท่านทราบปัญหานี้แล้วท่านกำลังมองหาอยู่และผมเชื่อว่าก็คงก็คงดูแลชาวไร่อ้อยและ อุตสาหกรรมน้ำตาลทั้งระบบได้ผมเชื่อว่าถึงแม้จะน้อยแต่คงมีรายได้เพิ่มขึ้นนะผมอันหนึ่งนะครับที่ชาวไร่อ้อยจะมีรายได้เพิ่มขึ้นก็คือส่งอ้อย ที่มีคุณภาพที่ดี เข้าโรงงานท่านจะได้ ส่วนพิเศษเพิ่มขึ้นอยู่แล้วจากความหวานสองใบที่ที่ถ้าท่านไม่ไม่เผานะถ้าตัดดีๆเนี่ยมันก็ราคามันก็สูงนะครับตันก็ผมว่าอาจจะสูสีกับราคาอ้อยนะครับ ก็ก็เรียนให้ทราบว่าแต่เชื่อครับว่าทางท่านรัฐมนตรีนะครับและหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็ทางคณะกรรมการกนก็ก็ดูแลเรื่องนี้อยู่ครับและเรามั่นใจครับว่าดูแลชาวไร่อ้อยอย่างเต็มที่
มาบริหารจัดการ ควบคุมกำกับดูแลให้ทุกคนเนี่ยนะนะ ทำอ้อยให้สะอาดผลิตน้ำตาลได้มีประสิทธิภาพนะฮะอันนี้อันนี้ก็คือเป็นเรื่องหลัก เรื่องสำคัญนะฮะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเรื่องต่างๆที่ออกจะออกมาโดยเฉพาะมาตรการในเรื่องดูแลเกษตรกรชาวไร่อ้อย มีเรื่องอะไรบ้างที่ภาครัฐเขาจะ ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเราก็ได้เอาข้อมูลนี้ไป บอกกล่าวกับเกษตรกรอันที่สองก็คือเรื่องของ มาตรการกำกับ ไม่ว่าจะเรื่องเขาจะมีอะไรบ้างที่จะมา สนับสนุนหรือลงโทษคนที่ปฏิบัติ ไม่เป็นไปตาม ที่คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายได้กำหนดไว้อย่างเช่นเรื่องของการรับอ้อยไฟไหม้ต้องไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์นะปีปีหน้าเนี่ยนะนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ้อยไฟไหม้นะฮะว่าเราก็ควรที่จะทำให้ดีกว่านั้นโดยโดย ว่าปีที่แล้วเราทำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถลด อ้อยไฟไหม้เหลือตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็ทุกคนคาดหวังราชการเองก็คาดหวังเพราะว่า อุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายนี่เป็น ตกเป็นจำเลยของสังคมทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็น ต้นเหตุหลัก เมื่อเปรียบเทียบกับ ภาคเกษตรหรือว่าภาคอุตสาหกรรมอื่นนะครับว่า เราอ้อยไฟไหม้เนี่ยมันมีจำนวนไม่กี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ ปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรอื่นเขาเขาเขาก่อขึ้นมาแต่ยังไงก็ตามอย่างที่ว่าคือว่าเราก็จำเป็นจะต้องทำให้ตัวให้ดีที่สุดนะแม้ว่าเราจะถูก สังคมมองทั้งทั้งที่คนอื่นทำมากกว่าเยอะเราก็ไม่ ไม่ไม่ไม่ว่านะฮะก็คิดว่าเราพยายามทำให้ดีสุดนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง เดี๋ยวนี้นะฮะการทำธุรกิจอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องชุมชนเป็นเรื่องที่สำคัญ เราต้องตระหนักว่าเราทำอุตสาหกรรมทำธุรกิจที่จะต้องไม่ เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมเราสร้าง สังคมช่วยเหลือสังคม สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่นอย่างว่าอุตสาหกรรมเรานี่ เราส่งออกไป เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของผลผลิต แน่นอนราคาส่งออกก็ขึ้นอยู่กับตลาดโลกนะทำยังไงที่จะ พัฒนาตัวเองของเราเนี่ยฮะไม่ว่าจะ ระดับไหนของราคาเนี่ยเราสามารถที่จะแข่งขันได้ก็คือ ทุกๆฝ่ายโรงงานเองชาวไร่อ้อยเองต้องต้องทำยังไงที่จะให้เราผลิตน้ำตาลได้มากที่สุดจากอ้อยที่ น้อยที่สุดนะ หรือฝ่ายโรงงานเองก็คือฝ่ายหีบอ้อยนะหีบอ้อยหนึ่งตันควรจะได้น้ำตาลมากที่สุดชาวไร่อ้อยเองก็จะต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องของผลผลิต หนึ่งไร่ทำยังไงให้ได้มากที่สุดครับผมผมเข้าใจว่า ชาวไร่อ้อยหลายรายนะครับที่เขาเป็นมืออาชีพเขาสามารถที่จะทำได้ถึงสิบห้าตันต่อไร่ยี่สิบตันต่อไร่มีนะฮะแต่ทำยังไงที่จะ ทำให้ ทั้งหมดของชาวไร่อ้อยมันพัฒนาได้เพิ่มขึ้นในเรื่องของราคาเนี่ยผมเข้าใจว่าปีที่ผ่านมาปีนี้คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทราย แล้วก็รัฐบาลก็ช่วยหกสิบเก้าบาท อีกสามสิบเอ็ดบาทเนี่ย กองทุนอ้อยน้ำตาลทรายก็เขาเข้าจะเข้ามาช่วยอนุมัติแล้วนะทางคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วสามสิบเอ็ดบาทสามสิบเอ็ดบาทก็เป็นเงินใคร ก็เป็นเงินของชาวไร่โรงงานโรงงานบอกโอเคยินดีในส่วนโรงงานที่จะช่วยชาวไร่ ในส่วนของปีหน้าที่ราคา ตลาดโลกมันต่ำนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าอาจจะต่ำกว่า หนึ่งพัน นะฮะแต่ไงก็ตามผมคิดว่าเราทำอ้อยสะอาดนะเราทำอ้อยสะอาดอ้อยที่มีคุณภาพทำผลผลิตของเราให้ สูงขึ้นนะนะมันก็เป็นทางหนึ่งที่จะเป็นทางรอดไม่งั้นเราจะแข่งขันไม่ได้นะเราคงจะไม่สามารถที่จะร้องขอรัฐบาล ได้ตลอดเวลาว่า ต้องรัฐบาลต้องช่วยช่วยเราต้องช่วยตัวเองก่อนนะฮะนะช่วยตัวเองก่อนครับ
นั่นก็เป็นการประชุมเตรียมความพร้อมที่จะเปิดหีบอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเรื่องของสถานการณ์ที่เราจะแก้ปัญหาในเรื่องของกระบวนการหีบอ้อยไม่ว่าจะเป็นฝั่งเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ดีครับหรือจะเป็นฝ่ายโรงงานก็ตามครับทุกฝ่ายต้องร่วมด้วยช่วยกันเพื่อนำผลผลิตมา ส่งโรงงานแล้วก็ได้ราคาที่ดีนั่นเองครับแล้วก็เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ยังคงมีสถานการณ์เกี่ยวกับราคาอ้อยต่างๆนานาอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับที่เราจะ ติดตามนะครับดังนั้นบรรยากาศทั้งหมดนี้คือการ เชิญชวนนะครับ ห้าสิบแปด โรงงานทั่วประเทศมาประชุมเพื่อที่จะหาทิศทางแนวทางแล้วก็การเตรียมความพร้อมหีบอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองครับผมนันทวัฒน์ อุ่มพิมายทีมข่าวอ้อยและน้ำตาลติดตามกันได้ใหม่ในตอนต่อไปครับ